จั๊กจั่น อคัมย์สิริถ่ายภาพรวมกลุ่มเพื่อนถูกถามรัวๆกำลังมีน้องอีกคนหรือเปล่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่ได้มีคู่รักครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นรวมไปถึงกลุ่มแก๊งเพื่อนที่ได้คบหากันมาอย่างยาวนานได้หวนกลับมารวมแก๊งกันอีกครั้งสำหรับนักแสดงนำซีรีส์เรื่อง Wake Up ชะนีที่นำทีมโดยไออภิสดาจั๊กจั่น อคัมย์สิริเอมณีรัตน์และปอมแปมนิติซึ่งถึงแม้ซีรีส์จะลาจอไปนานแล้วแต่มิตรภาพที่ดีระหว่างสี่นักแสดงก็ยังคงมีให้กันเสมอมา ล่าสุดไออภิสดาก็ได้นัดรวมตัวกลุ่มเพื่อนๆมาพูดคุยและเม้ามอยให้หายคิดถึงอีกทั้งยังไม่พลาดถ่ายรูปพร้อมหน้าสี่คนมาฝากให้แฟนๆได้กดไลค์กันอีกด้วยแต่งานนี้ดูเหมือนหลายคนจะไม่ได้โฟกัส ที่มิตรภาพของกลุ่มนี้อย่างเดียวเนื่องจากยังมีคนตั้งข้อสังเกตว่าในกลุ่มนี้นอกจากไออภิสดาแล้วยังมีนางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่กำลังมีน้องอีกคนหรือเปล่าเพราะเธอจะดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งคำถามดังกล่าวก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมาคงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวเองให้รู้ชัดๆไปเลยดีกว่าจ้า